บอนสีกระถางนี้ชื่อว่าบอนสีนกกระทานะคะ เป็นบอนสีบ้านๆ เลี้ยงง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แต่มีสิ่งหนึ่งผิดปกติไปนะคะ หนึ่งเดือนที่สวนสวยยกมาไว้ที่บ้านนะคะ เขาไม่แทงยอดใหม่เลย แต่ใบเก่าก็ไม่ทิ้งนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้เรียกว่าเป็นอาการผิดปกตินะคะ ปกติแล้วบอนสีของเรา หนึ่งอาทิตย์นะคะ หนึ่งอาทิตย์หรือสิบวันนะคะ เขาจะต้องแทงยอดใหม่หลอดใหม่ขึ้นมานะคะ แต่ตัวนี้นะคะ สองใบ มาแบบนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะคะ ไม่ทิ้งใบเดิม แต่ไม่มียอดใหม่มาให้เราเห็นนะคะ แล้วก็ลักษณะเขาก็จะไม่อ่า เขาเรียกอะไรไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าใบของเขาค่อนข้างซีดเซียวนะคะ ใบเล็กซีดเซียว ผิดปกติสำหรับการเป็นบอนสีนกกระทานะคะ บอนสีนกกระทาเป็นบอนสีที่โตง่ายมากๆนะคะ โตเร็วแทงยอดเร็วแทงหน่อไวนะคะ ใบเขาใบเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ ทีนี้เราจะมาดูนะคะว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะ อาการแบบนี้เราต้องลงไปดูที่โคนต้นนะคะเพื่อนๆ ดูที่โคนต้นนะคะ สังเกตว่าเขามีเพลี้ยมีอะไรหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ มีเพลี้ยมีอะไรไหม ตัวนี้ดูดูแล้วนะคะ เขาจะไม่มีเพลี้ยนะคะ ถ้าไม่มีเพลี้ยไม่มีเกาะกินอยู่ตรงโคนต้นเขานะคะ ไม่มีเพลี้ย อ่อนอะไรพวกนี้นะคะ เกาะอยู่บริเวณโคนต้นดูดน้ำเลี้ยงเขานะคะ ให้เราดูไปที่ดินค่ะเพื่อนๆ ถ้าดินเขามีความแน่นความไม่มี อ่า เขาเรียกว่าอะไร ดินแน่นนะคะ ไม่มีการระบายน้ำได้ดี ไม่มีเศษ อ่า วัสดุนะคะ ไม่มีความโปร่งอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้บอนสีของเราไม่โตนะคะ อ่า ไม่โตไม่แทงยอดไม่แทงหลอดใหม่ ตัวนี้ดูแล้วน่าจะอยู่ที่ อ่า ดินนะคะ เพราะว่าดินของเขามันเป็นดินแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดินที่ไม่มี อ่า วัสดุผสม เขาเรียกว่าอะไร ปุ๋ยอินทรีย์ผสมเลย เป็นดินเหมือนน่าจะเป็นดินถุงอย่างเดียวและนำมาปลูกเลยนะคะ บอนสีกระถางนี้ อ่า เอามาจากบ้านของน้องสาวนะคะ น้องสาวให้เอามาให้ดู มาให้ดูแลอาการให้ว่าทำไมเขาไม่โตนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เดี๋ยวสวนสวยจะพารื้อดูนะคะ สาเหตุที่เขาไม่โตน่าจะมาจากดินของเขานะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นจากการซื้อดินถุงมานะคะเพื่อนๆ ซื้อดินถุงมาแล้วไม่ได้นำมาปรุงวัสดุ อ่า ปุ๋ยอินทรีย์เพิ่มนะคะ เช่นใบก้ามปู ใบมะขาม ขุยมะพร้าวอะไรอย่างนี้ค่ะ เขาไม่มีความโปร่งนะคะ มีไส้เดือนฝอยนะคะเพื่อนๆ นี่ถ้าเพื่อนๆจะเห็น อ่า สวนสวยล้วงขึ้นมา เขาจะมีไส้เดือนฝอยตัวเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรารื้อกระถางออกมาดูเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้จะมีวัสดุปลูกที่ที่ก้นกระถางก็จะเป็นกาบมะพร้าวสับหยาบนะคะ ชิ้นใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆ รากของเขานะคะ รากของเขาก็ขาวสะอาดดี แต่เราต้องไปดูที่บริเวณโคนรากเขานะคะ เพื่อนๆจะเห็นลักษณะดินนะคะ ดินของเขาจะเป็นดินถุงเลยค่ะ ดูได้ง่ายๆ ดินถุงจะไม่มีเศษวัสดุปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เศษใบก้ามปู ใบมะขาม หรือว่าสิ่งอื่นๆผสมอยู่เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นดินถุงนะคะ ถ้าเป็นดินที่มีความร่วนนะคะ เป็นดินที่มีความโปร่งนะคะ ถ้าเราเทออกมาจากกระถางแบบนี้ เราถือด้วยมือเดียวแบบนี้นะคะ เราเขย่าแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะแตกออกไปจนหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือลักษณะของดินแน่น ดิน ดินแน่นนะคะเพื่อนๆ ก็คือ เราถือแบบนี้นะคะ เรากำแบบนี้ ปกติถ้าเป็นดินที่มีความโปร่งนะคะ รากเดินได้ดี เขาจะร่วนหลุดหายออกไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ หมายความว่าเขาจะแตกออกมาง่ายๆนะคะ ตัวนี้เป็นดินที่มีความแน่นนะคะ ค่อนข้างแน่น รากเขาอาจจะเดินไม่ดีนะคะ และอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่สวนสวยมองเห็นอยู่ตอนนี้เลยนะคะ หนึ่งแล้วราก อ่า รากเขาเดินไม่ดี เพราะดินเขาแน่นนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดเอามือบี้แบบนี้นะคะ ยังไม่ค่อยอยากจะออกนะคะเพื่อนๆ สองเลยนะคะ การฝังหัวบอนที่ลึกเกินไปนะคะ ตัวนี้จะทำให้เขาแตกยอดใหม่นะคะ ได้ค่อนข้างช้านะคะ เพื่อนๆ ไม่ตายแต่ไม่โตไม่ทิ้งใบนะคะ แต่ก็ไม่โตไม่แทงยอดใหม่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้บอนสีของอ่ากระถางนี้นะคะ แม้เป็นบอนสีนกกระทา บอนสีบ้านๆนะคะ เขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้ตามปกตินั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเขี่ยนะคะ เขี่ยดินเดิมออกนะคะ เพื่อดูระบบรากที่โคนเขานะคะ เขาเป็นยังไงแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลักษณะการฝังนะคะ มันค่อนข้างจะลึก อ่า เพราะว่าดินเดิมเขาจะอยู่บริเวณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หัวเขาอยู่ตรงนี้นะคะ ดิน ดินเดิมเขาจะ อ่า การฝังของเขานะคะ สูงประมาณนี้เลยค่ะ ซึ่งมันเป็น อ่า การฝังที่ลึกนะคะ ลึกการฝังลึกนี่จะทำให้บอนสีของเราโตช้านะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเขี่ยออกก่อน นี่ค่ะ รากเขาในลักษณะที่เป็นบอนบ้านๆแบบนี้นะคะ การที่เขามีรากแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ถือว่าน้อยมากๆเลยนะคะ ถือว่าน้อย น้อยสำหรับ อ่า การที่เป็นบอนบ้านๆแบบนี้นะคะ การเป็นบอนบ้านแบบนี้นะคะ เรารากเขาต้องเยอะและยาวขนาดกว่านี้แล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวนี้ถือว่าเป็นอาการผิดปกตินะคะ อ่า มาดูที่หัวเขานะคะ เดี๋ยวล้างให้ดู นี่ค่ะ บริเวณโคนต้นนะคะเพื่อนๆ เขาจะมีความอ่า หนึ่ง เกิดจากการฝังดินที่ลึกนะคะ สอง ดินที่ได้มาในกระถางนะคะ ดินที่ปลูกจะเป็นดินที่ค่อนข้างแน่นนะคะเพื่อนๆ รากเขาจะเดินไม่ค่อยดีนะคะ และสังเกตดูนะคะ รากเขามีการนะคะ ตัวนี้จะมีอาการเน่านะคะ เป็นเส้นดำๆตัวนี้นะคะ ถึงจะมีอาการเน่าไม่มากนะคะ แต่หมายความว่าบอนสีของเขา บอนสีของน้องสาวต้นนี้นะคะ เกิดอาการผิดปกตินะคะ มีอาการ รากเน่าเป็นบางส่วน เขาจะสามารถ เขาจะไม่สามารถหาอาหารได้อย่างเต็มที่นะคะ อาการรากเน่านั้นมาจากนะคะ การใช้ดินที่แน่นเกินไป การเดินหาอาหารไม่ดีนะคะ และการที่มีดินแน่นในกระถางมากเกินไป มันจะทำให้เวลาเรารดน้ำนะคะ เขาอุ้มน้ำไว้มากนะคะ การระบายน้ำไม่ดีนะคะ ความชื้นในกระถางมีค่อนข้างเยอะนะคะ เยอะมากเกินไปจะทำให้รากของบอนสีเริ่มเน่านะคะ ฝ่อเน่าแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือการอาการเริ่มเน่าของบอนสีนะคะ ของรากบอนสีนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีอยู่หลายสาเหตุนะคะ ส่วนหัวของเขานะคะ ยังไม่เน่านะคะ เพื่อนๆบีบดูนะคะ ยังมีความแข็ง มีหน่อใหม่นะคะ ที่กำลังจะแทงขึ้นมาใหม่แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แสดงว่าเขาพร้อมที่จะเจริญเติบโตอยู่แค่ว่าลักษณะดินนะคะ ไม่เอื้ออำนวยในการเจริญเติบโตเขาเท่าที่ควรนะคะ ตัวนี้ทำได้ง่ายๆด้วยการเปลี่ยนดินนะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่ที่เราปรุงขึ้นมาเองนะคะ เราจะรู้ว่าในวัสดุปลูกนั้นมี มีการผสมอะไรลงไปนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงบอนสีของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ เสร็จแล้วนะคะวิธีการตัวนี้สวนสวยจะไม่ได้ปลูกให้ดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มา แต่วิธีการปลูกก็เหมือนที่สวนสวยเคยแชร์ไปนะคะ เตรียมดินที่เราปลูกที่เราปรุงมาแล้วนะคะ ปลูกใหม่นะคะ การปลูกก็แค่กลบ กลบไม่ให้ลึกนะคะ เพื่อนๆ กลบให้แค่ประมาณท่วมท่วมหัวท่วมรากของเขาเพียงนิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ และวัสดินที่เราปรุงใหม่จะเป็นดินที่มี ปุ๋ยอินทรีย์ผสมค่อนข้างมากนะคะ จะเหมาะกับการเจริญเติบโตของบอนมากๆเลยค่ะ และมีความโปร่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการดูแลแก้ปัญหาบอนสีที่หยุดการเจริญเติบโตนะคะ เพื่อนๆทำได้ด้วยวิธีนี้นะคะ เมื่อดูที่รากและเมื่อดูที่โคนไม่มีการไม่มีอาการที่เพลี้ยมาเกาะกินดูดกินน้ำเลี้ยงเขานะคะ ก็ให้รื้อกระถางดูนั่นเองค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ